มีพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านชื่อบุดดา อายุท่านอยู่มาเกิน110 ปี ทำให้วัดป่าใต้แห่งเมืองสระแก้ววันนี้ บรรจุอยู่ในแผนที่ หัวใจแห่งพุทธชน เป็นพระผู้ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ตามรอยศาสดาไม่เคยสับสน ครองผ้าไตรไม่บินหกแผ่นดิน
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะคละเนื้อพระที่ทุกท่านรอคอย เหรียญมังกรคู่ รุ่นพยัคฆ์พันล้าน หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างน้อยเพียงแค่ 79 ลัง หรือ 7,900 เหรียญนะครับนะฮะเหรียญรุ่นนี้เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อวันก่อนนี่เองนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกนะฮะสุดเข้มขลังนะครับ มีพระเกจิอาจารย์นั่งปรกปลุกเสกถึง 5 รูปด้วยกัน นั่นก็คือ 1 หลวงปู่บุตรดาปัญญาธโร 2 หลวงพ่อโสด 3 หลวงพ่อทองแดงสิริจันโท 4 หลวงปู่จันทร์และ 5 หลวงพ่อสุริยันโคสะปัญโยครับนะฮะเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรายการลุ้นเหลืออยู่ 2 รุ่นสุดท้าย ฟังผมให้ดี 2 รุ่นสุดท้าย เหลือ 2 รุ่นสุดท้าย ผมเปิดแบ่งปันที่ 300 บาท มีค่าส่ง 50 บาท ขออนุญาตแกะรายการแถมยกลังให้ชมกันก่อนนะครับนะ อันนี้คือเหรียญแจกศูนย์จองเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาทองฝาบาทครับผม เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ฮะทองฝาบาทลงยาครับ เลขอะไรเอ่ยนี่ครับเป็นเหรียญมังกรคู่ครับ ลงยามังกรแดงนี้เลยนะครับนะฮะนี่ฮะสวยๆเลยครับ ด้านล่างเป็นพยัคฆ์ครับ เป็นเสือเขี้ยวดาบครับตำนานมังกรของจีนครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูเลขนัมเบอร์ให้นะฮะอันนี้โอ้โหลูกค้าเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมเดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ดูเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ โอ้โหเหรียญนี้สุดมากครับหนึ่งในตองอูครับลูกค้าครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูนะครับ แตนแตนเห็นไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ เลขหนึ่งครับผมนะฮะเนื้อทองทิพย์เลขหนึ่งครับโอ้โห นี่หนึ่งในตองอูครับ หนึ่งในตองอูครับ เหรียญนี้นะใครอยากได้ติดต่อมาครับติดต่อมาครับเหรียญแจกศูนย์จองครับสร้างแค่ ไม่รู้ว่ากี่เหรียญเต็มที่ไม่เกิน70เหรียญนะผมบอกได้เลยนะครับอันนี้เลขหนึ่งครับนะมาดูองค์ถัดไปครับ เลขหนึ่งขออนุญาตไม่แจ้งราคาครับไม่มีคนทักมาขออนุญาตเก็บเข้ากรุนะครับนะ เลขหนึ่งสวยๆครับ มาดูกันครับเปิดขึ้นมาครับ เป็นเลขอะไรครับเลข373โอ้โหเลขหามเงินหามทองอีกแล้วนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ373ครับหามเงินหามทองอีกแล้วครับนี่เห็นไหม นี่สวยๆเลยครับดูครับ สวยมากๆครับนะบอกได้เลยฮะดูครับดูหน้าพระครับสวยครับนะฮะ องค์นี้นะฮะเปิดไปที่300 บาทครับ300 บาทครับแจกศูนย์จองเหรียญนี้ครับแต่ว่าเลขหนึ่งก็เดี๋ยวติดต่อมาสอบถามเอาเนาะ ส่วนเลขหนึ่งติดต่อมาสอบถามเอาครับนะฮะ ใครอยากได้เลขหนึ่งก็ติดต่อมาสอบถามเอาเนาะเดี๋ยวคุยราคากันนอกรอบนะครับไม่มีคนคุยก็เดี๋ยวผมเก็บเองนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองฝาบาทเพียวๆนะครับเป็นรายการที่18เป็นเหรียญแจกทานนะครับเดี๋ยวแกะให้ชมนะครับ อันนี้ตอกแจกทานชัดเจนครับผม อันนี้ตอกแจกทานชัดเจนฮะ นี่ฮะชัดเจนครับเลข155ครับ โอ้ถ้า55นี่เลขตองเลขสวยเลยนะเลขอารมณ์ดีนะฮะ ทองฝาบาทเหรียญนี้สวยๆนะครับ เพียวๆไม่ลงยาแบบนี้ก็สวยครับโอ้สวยเหมือนทองคำนะลูกค้าดูครับ เหมือนทองคำเลยนะครับทองฝาบาทนี่ตัวแจกทานนะครับนะ สวยมากครับลูกค้าเอาไป300ครับผมขอ300ครับผม ขอ300เนาะเหรียญนี้เนาะนะครับนะ ถ้าไม่มีใครรับผมก็ เก็บนะครับนะ เอาไป300ครับผม อ่ะอีกหนึ่งองค์ครับ เป็นเหรียญแจกทานเช่นเดียวกันครับผมนะฮะ แจกทานตอกแจกทานรายการที่18เช่นเดียวกันฮะขออนุญาตตัดให้ชมเลยนะครับ เดี๋ยวตัดให้ชมเลยครับ เป็นแจกทานเช่นเดียวกันครับผม นี่ฮะ ลูกค้าเหรียญสวยจริงๆครับ นะฮะลูกค้าดูให้ดีครับ ตอกแจกทาน เลข128ครับ128อ่ะเปิดไปที่300 บาทครับผม300 บาทครับนะใครจะรับแจ้งมาเลยครับมีค่าส่งแค่50 บาทครับ รับ1เหรียญก็ค่าส่ง50 บาทรับ2เหรียญก็ค่าส่ง50 บาทแต่ถ้าใครรับ3เหรียญขึ้นไปพร้อมโอนเงินก็จัดส่งฟรีนะครับนะ เดี๋ยวดูรายการ แถมนะฮะรายการแถมยกลังด้านในนะครับในถุงกันนะฮะ อันนี้รายการที่16นะครับ รายการที่16อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ สัตตะโลหะนะครับ16นะครับนะ เป็นเนื้อสัตตะโลหะนะครับนี่นะฮะ เปิดขึ้นมาครับสัตตะโลหะครับโอ้โหลูกค้าลงยาเสือครับ นี่ฮะ ตัวทีเด็ดเลยครับ สัตตะโลหะลงยาเสือครับ สวยมากๆครับ สวยจริงครับนี่ สัตตะโลหะลงยาเสือครับ เดี๋ยวแกะให้ชมนะวันนี้หากรรไกรไม่เจอครับ ใช้มีดไปก่อนนะครับ นี่ฮะ สัตตะโลหะลงยาเสือครับลงยาพยัคฆ์ครับผม นี่ลูกค้าดูครับสัตตะโลหะหน้ากากทองแดงลงยาจีวรลงยาเสือครับโอ้โหสวยมาก เหรียญนี้ลูกค้าเห็นไหมฮะ เลขเท่าไหร่เอ่ย เลข84ครับตอกพิเศษด้วยครับเห็นไหมฮะ ด้านหลังเป็นยันเสือเหลียวหลังครับมหาอุดครับชัดเจนครับผม องค์นี้นะสวยๆอย่างนี้นะครับ ผมเปิดไปที่500 บาทครับ500 บาทสัตตะโลหะลงยา ขอบเขียว ลงยารัศมีแดงนะครับลงยาเสือโคร่งนะครับนะ หน้ากากทองแดงลงยาจีวรเปิดที่500 บาทครับใครรับแคปมาเลยครับนะรับแคปมาเลยครับ สวยๆแบบนี้ฮะ ราคาเบาๆแบ่งปันกันไปครับผมนะ แบ่งปันกันไปครับ เปิดไปที่500 บาทครับราคาแบ่งปันกันไปอ่ะองค์นี้ครับ มาดูกันครับ องค์นี้ครับเปิดขึ้นมาครับโอ้โหลงยาเสือสวยมากครับ บอกได้เลยครับ เดี๋ยวแกะให้ชมกันฮะ เดี๋ยวแกะให้ชมครับ โอเคฮะ นี่ครับ เลข58ตอกพิเศษ นี่ฮะลงยาเสือโคร่งสวยๆครับ สัตตะโลหะครับผม สวยไหมฮะโอ้โหโคตรสวยเลยบอกตรงครับเปิดไปที่500 บาทครับผม เปิดไปที่500 บาทครับนะ500 บาทครับราคาแบ่งปันเบาๆนะ ราคาแบ่งปันกันไปนะเบาๆนะครับนะ เปิดที่500 บาทครับ ดูรายการถัดไปนะครับ ดูรายการถัดไปนะครับอันนี้เป็นรายการที่18 18น่าจะเป็นแจกทานนะครับ18น่าจะเป็นแจกทานอีกนะครับ โหเขาซีนดีมากครับ บอกได้เลยฮะ ทีมงานของเฮียโก้ขุนแผนครับนะ ทีมผู้จัดสร้างครับเป็นเนื้อทองฝาบาท แจกทานอีกเช่นเคยครับผม เลข number นะฮะเดี๋ยวนะฮะ อันนี้เลข503โอ้นี่ตอกชัดเจนเลย 503ครับแจกทานครับเปิดไปที่300บาทครับ300ครับ300ครับนะฮะ แจกทานครับรายการที่18ครับผม เก็บครับเก็บครับ ใครสนใจเหรียญไหนก็ติดต่อนะครับนะ หรือจะสนใจรายการลุ้นก็นะฮะติดต่อเข้ามา รายการลุ้นก็เหลืออยู่แค่2รุ่นสุดท้ายครับนะฮะ รุ่นนี้สร้างน้อยพระสวยวัตถุประสงค์ดีนะครับรายได้ทั้งหมดก็สมทบทุนสร้าง ถาวรวัตถุนะครับทำนุบำรุงถาวรวัตถุภายในวัดนะครับอันนี้คือ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับหน้ากากทองฝาบาทครับผมลงยาขอบฟ้าลงยาจีวรครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ชมเลยครับดูรายละเอียดด้านหลังกันนิดนึงฮะ นะครับ เพื่อที่พี่ๆทุกท่านจะได้เห็นเหรียญใหญ่นะครับเหรียญใหญ่ เห็นไหมฮะ สวยๆครับ เลข number เท่าไหร่เอ่ยเลข36ครับผม เลข36นะครับนะ นี่ครับสวยๆเปิดไปที่300บาทครับ300บาทครับทองแดงเหรียญนี้หน้ากากทองฝาบาทครับ300บาทครับ300อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงิน นี่น่าจะเป็นนวะนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับรายการที่17นะครับ17อีกนะฮะ แกะดูครับ17ก็เป็นทองแดงครับผมทองแดงหน้ากากทองฝาบาทครับผม รายการที่12ครับ โอ้ยลูกค้า <laughs> เลข8ครับตัวเดียวครับชัดเจนครับผม นี่องค์นี้ครับเลข8ครับผม เห็นไหมฮะเลข8ตัวเดียวครับชัดเจนไหมฮะ โอ้โหองค์นี้ใครอยากได้เดี๋ยวติดต่อมาคุยราคากันครับนะฮะ ไม่มีก็ขออนุญาตเก็บเข้ากรุครับผมเลข8ครับนะ เลขสวยฮะเลขสวยครับผม อันนี้รายการที่18ครับก็จะเป็น แจกทานอีกเช่นเคยครับแจกทานครับทองฝาบาทครับผม หรือเขาเรียกว่าทองคำคนจนนั่นเองนะครับ อันนี้เลข number 530ครับ ทองฝาบาทเอาไปที่300บาทครับ300บาทสวยๆอย่างนี้เลยบางท่านก็ชอบงานลงยา บางท่านก็ไม่ชอบนะฮะ อันนี้รายการที่15ครับผม รายการที่15ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ น่าจะเป็น นวะโลหะ รายการที่15นะครับเปิดขึ้นมาครับโอ้โหลูกค้านี่นวะโลหะหน้ากากเงินครับ นวะโลหะหน้ากากเงินครับรายการที่15ครับผม เป็นรายการแถมยกลังครับผม เลข35ตอกพิเศษครับ เห็นไหมครับ ครับเลข35ต่อพิเศษครับ เป็นนวโลหะหน้ากากเงินครับเห็นไหม ครับนวโลหะหน้ากากเงินครับสวยๆลงยาจีวรครับ นะฮะ สวยๆเลยครับ องค์นี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะ ใครรับผมเปิดให้ราคาเบาๆครับแบ่งปันกันไปครับองค์นี้ครับ นวโลหะครับนวโลหะผมขอฟังราคานะครับนวโลหะเหรียญนี้เปิดไปที่700 บาท700 บาทเท่านั้น ใครรับ แคปมาเลยแจ้งมานะครับขอแค่700 บาทพอ ราคาแบ่งปันกันไปครับ นะครับไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะนะครับแบ่งปันกันไปเนาะนะครับนะ นวโลหะนะครับนะ ส่วนเนื้อเงิน รายการแถมยกลัง ขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเพราะว่ามีลูกค้าเขาจองไปแล้วนะครับ มีลูกค้าเขาจองไปแล้วนี่คือเนื้อเงินนะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้ลูกค้าผมแล้วกันนะครับนะ เพราะว่าเขาจองไปแล้วนะฮะเราเห็นแล้วว่าองค์ไหนเป็นองค์ไหนเราก็ ขออนุญาตไม่แกะของเขาแล้วกันนะครับนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะลังเพื่อคละเนื้อเลยแล้วกันนะครับนะ รายการลุ้น100ลุ้นก็จะเหลืออยู่ประมาณ2ลุ้นสุดท้ายนะลูกค้านะ รายการลุ้นเหลือ2ลุ้นนะครับ นี่นะครับ นะครับ นะฮะ โอเคครับ เปิดเข้ามาในลังนะครับเราก็จะเห็นนี่ฮะยางเขียวๆนี่ฮะเขารัดไว้ก็คือการันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้1เหรียญแล้วก็เนื้อเงินลงยาอีก2เหรียญรวมเป็น3เหรียญนะครับ เห็นนะฮะ มีเส้นผม <laughs> นะครับ ไม่มีการทำตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับเห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับนะอันนี้คืออะไรเอ่ย โอเค นะครับคืออะไรไม่รู้ ขาวๆนะไม่เป็นไรนะครับ นะครับไม่มีการทำตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะลูกค้านะ ความให้ดูครับความให้ดูครับ เพื่อความชัดเจนลูกค้าจะได้หายสงสัยครับลูกค้าทุกคนทุกท่านของผมครับ เห็นไหมฮะผมชัดเจนอยู่แล้วครับลูกค้าครับขอให้ลูกค้าของผมทุกท่านนะครับได้รับเนื้อเงินกันไปผมก็ดีใจด้วยครับนะ ชัดเจนนะลูกค้านะดูเอานะครับนะ ผมจะทำการคละเนื้อให้ลูกค้าทุกท่านรับชมกันณบัดนี้ครับ คละลงไปครับ รายการลุ้นเนื้อนะครับรายการลุ้นเนื้อเหลือแค่2ลุ้นสุดท้ายครับ2ลุ้นท้ายนะครับ เหรียญมังกรคู่สวยๆแบบนี้ ต้นตำรับคือหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับ ตำนานมังกร5เล็บ บ่งบอกถึงพลังมหาอำนาจครับสัญลักษณ์ของจักรพรรดิฮ่องเต้จีนนะครับมังกร5เล็บครับ มังกรต้องไม่ซ่อนเล็บนะครับนะ ชัดเจนครับผมชัดเจนนะลูกค้านะ ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ นี่ครับเพื่อความชัดเจนครับคละอีกครับ นะครับชัดเจนไหมฮะเจนไหมครับ ครับ ครับ อ่ะโอเคฮะโอเคนะอ่ะ โอเคครับผมนะปึ๊บ ใครได้เนื้อเงินไปก็ดีใจด้วยครับผมนะ ลงทุนแค่300 บาทท่านได้เนื้อเงินหน้ากากทองคำโอ้โห ไม่คุ้มจะไปไหนครับนะฮะ ราคาเบาๆแบ่งปันกันไปครับโอเคนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปแปะหมายเลข number 1 ถึง 100 สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1 ถึง 100 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วผมก็จะขออนุญาตหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนท่านไหนยังไม่ได้เลือกเบอร์ผมก็ขออนุญาตหยิบส่งให้เลยเนาะนะครับนะคาดว่า ภายในวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะครับลูกค้าของผมทุกคนทุกท่านจะได้รับพัสดุกันโดยพร้อมเพรียงนะครับนะฮะส่วนใครที่ได้รับแล้วก็รบกวนแจ้งผมหน่อยว่าท่านได้เนื้ออะไรนะครับ ถ้าท่านไหนดูเนื้อไม่เป็นก็โทรมาหาผมโทรมาแจ้งโทรมาถามได้นะครับนะท่านก็แค่นะฮะ พลิกดูด้านหลังเหรียญนะครับมันจะมีใบรายการบอกนะครับอย่างเหรียญนี้ รายการที่17นะครับ อย่างเหรียญนี้ รายการที่18อย่างนี้นะครับนะท่านก็พลิกดูหลังเหรียญนะครับอย่างเหรียญนี้รายการที่15นะครับนะ ท่านก็โทรมาบอกผมตูมตามรายการที่15เนื้ออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะดูให้นะครับนะครับส่วนใครที่นะยังไม่ได้เลือก ยังไม่ได้รับพัสดุนะครับก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามผมจะติดตามพัสดุให้ สมมติว่าผมส่งวันนี้นะครับ วันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้น่าจะถึงแต่ถ้าวันมะรืนยังไม่ถึงนะครับปกตินะครับพัสดุประมาณ3วันต้องถึงลูกค้าไม่ควรเกิน3วันแต่ถ้า3วันไปแล้วลูกค้ายังไม่ได้นะครับ ก็ให้ลูกค้าติดต่อมาหาผมติดตามพัสดุให้ผมหน่อยทำไมยังไม่ได้สักทีเนี่ยติดต่อเข้ามาหาผมผมจะได้ทำการเช็คให้เนาะนะครับนะอย่านิ่งเฉยนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอไม่ว่าจะเป็น Facebook เบอร์โทร ID Line แล้วก็ QR Code Line นะครับใครสะดวกก็สแกน QR Code Line เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับใครสะดวกโทรก็โทรเนาะชอบเนื้อไหนนะครับเลข number เท่าไหร่ลงยาสีไหนก็ดูคลิปให้จบแล้วก็แคปภาพมาถ้าแคปภาพไม่เป็นก็โทรมาบอกว่า เหรียญเนื้อนี้เลข number เท่านี้ราคาเท่าไหร่ก็ติดต่อเข้ามาเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ